สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องที่กำลังจะสร้างรายได้จากคลิป Real ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมว่างๆนะครับ ผมก็ มา อ่าบอกเคล็ดลับดีๆ ให้กับพี่น้องที่ชอบลงคลิป Real นะฮะว่าลงยังไงไม่ให้มันติดเหลืองไม่ให้มันติดแดงนะฮะวิธีเช็คทำยังไง วันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะก่อนอื่นนะครับ เราก็จิ้มไปที่ Facebook ของเรานะฮะ Facebook ของเราที่เปิดโหมดมืออาชีพไว้นะครับ ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือจะเป็น Facebook ของผมนะฮะจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ จิ้มไปตรงคำที่ว่า ดูแดชบอร์ดนะครับนี่นะครับ อ่าอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดนะครับ ท่านผู้ชม อ่านี่นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม วิธีการเช็คสมมติวันนี้ท่านผู้ชมลงคลิป Real ไปอ่าสี่ห้าคลิปสมมตินะครับ คลิป Real ที่ลงนะครับ พยายามอย่าใส่เพลงนะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมสร้างรายได้ได้เนี่ย มันก็จะถูกหารครึ่งนะฮะหรือว่าบางทีก็อาจจะดูดเสียงออกจากคลิป Real ไปเลยนะครับทำให้เสียเวลานะฮะพยายามลงคลิปหรือคอนเทนต์อะไรก็ได้นะฮะที่มันไม่มีเพลงนะฮะอ่านี่นะครับ วิธีการเช็คนะครับ สมมติวันนี้เราลงไปสี่ห้าคลิปนะครับ วิธีการเช็คอันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่การแนะนำโปรไฟล์เห็นไหมฮะให้จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมาหน้าแบบนี้ ให้ดูให้จิ้มคำว่าสถานะโปรไฟล์นะฮะ พอจิ้มเข้าไปถ้าเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีอะไรไม่มีไม่มีคำเตือนว่าท่านได้สร้างเนื้อหาละเมิดมาตรฐานชุมชนของเราอะไรแบบนี้นะฮะก็แสดงว่าสถานะโปรไฟล์ของเรานะครับ ปกตินะครับ ต่อไปให้จิ้มกลับไปนะฮะจิ้มลูกศรกลับไป จิ้มลูกศรกลับไป จุดที่สองนะครับท่านผู้ชมสำคัญนะครับ ที่ท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปเช็คนะฮะก็คือการสร้างรายได้ครับ นี่จิ้มเข้าไปนะฮะ ทีเนี้ยในในหัวข้อต่างๆอ่ะอย่างของผมนะฮะของผมมีที่สร้างรายได้ได้เนี่ยจะมีดาว มีโฆษณาใน Reels มีโฆษณาใน stream Reels นี่ก็คือคลิปสั้นนะฮะ stream นี่ก็คือคลิปยาวนะฮะอ่าแล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะฮะอ่าในโพสต์ที่เราโพสต์วันหนึ่งอ่าสี่ห้าโพสต์นั้นน่ะสมมุติว่าถ้ามันผิดมันมีเสียงเพลงแทรกมันสื่อถึงความรุนแรงมันผิดกฎมาตรฐานชุมชนของเขาว่าง่ายๆเถอะนะฮะเวลาเราจิ้มเข้ามาในคำว่าโฆษณาใน stream เนี่ยอ่า ถ้ามันผิดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะแถวๆเนี้ยฮะ มันจะขึ้นเป็นรูปเครื่องหมายตกใจแล้วเป็นสีแดงนะฮะ อ่าซึ่ง มันก็จะบอกว่ามันจะมีข้อความให้เราจิ้มเข้าไปพอเราจิ้มเข้าไปเราก็ไม่รู้ครับว่าโพสต์ไหนที่มันผิดมาตรฐานนะฮะ ดังนั้น อ่าการที่เราเข้ามาสำรวจแบบนี้ทุกวันนะฮะสมมุติเราลงไปห้าคลิป เราลงไปห้าคลิปแล้วมันขึ้นแดงแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราลบแค่ห้าคลิปของวันนั้นได้ครับถ้าท่านผู้ชมไม่ลบท่านผู้ชมปล่อยไว้ พอปล่อยไว้หลายๆวันนะฮะ อ่ามันจะทำให้รายได้ที่เราได้นะฮะก็จะหายไปด้วยนะครับแล้วก็เราจะไม่รู้เลยว่าคลิปไหนมันผิดมาตรฐานชุมชนของเขานะฮะดังนั้นการที่เราโพสต์ทุกวันเราต้องเข้ามาเช็คตรงนี้ด้วยนะฮะแบบนี้ไม่มีนะฮะของผมแบบนี้ไม่มีก็ไม่ต้องไม่ต้องเช็คอะไรนะฮะแล้วก็มาเช็คอีกทีนึงอ่าเมื่อกี้โฆษณาใน stream ก็มาเช็คที่คลิป Real เหมือนกัน อ่าก็เขียวดีนะครับเขียวดีแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยมันจะขึ้นเหลืองหรือว่าขึ้นเครื่องหมายตกใจสีแดงนะฮะ ดังนั้นถ้าของใครมีเครื่องหมายตกใจสีแดงไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในคลิป Real หรือว่าโฆษณาใน stream ให้ท่านผู้ชมกลับไปนี่เลยครับกลับไปที่หน้าหน้าเฟซของเราแล้วเลื่อนดูที่วิดีโอ เลื่อนดูที่วิดีโอนะฮะ ก็มาไล่ดูครับท่านผู้ชมว่าอันไหนที่เราถ่ายคลิปเนี่ยมันติดเพลงมั้งไหมหรือว่าอันไหนมันมีไม้ตกใส่หัวเราสื่อถึงความรุนแรงไหมอันไหนมันเข้าข่ายอนาจารอ่าอันไหนมันผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ก็ให้เราสุ่มลบนะฮะท่านผู้ชมพอสุ่มลบเสร็จปุ๊บเราก็ล้างล้างหน้าต่างนะฮะล้างหน้าต่างไปเลย แล้วเข้ามาที่หน้าเฟซของเราใหม่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จิ้มไปที่หน้าเฟซของเราใหม่ครับจากนั้นก็กดที่แดชบอร์ด สิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องเช็คมีอยู่สองหัวข้อก็คือ การแนะนำโปรไฟล์กับ กับการสร้างรายได้นะฮะก็ให้ท่านผู้ชมเช็คที่การสร้างรายได้ก่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เข้าไปดูที่โฆษณาในคลิป Real ถ้าของท่านผู้ชมยังขึ้นแดงอยู่ก็แสดงว่าเรายังลบคลิปที่มันผิดมาตรฐานชุมชนไม่สำเร็จนะฮะก็ต้องเข้าไปที่หน้าเฟซแล้วไปลบใหม่นะฮะ ถามว่าลบ ลบกี่อันถึงจะหายก็ต้องลบไปจนกว่าจะไปโดนอันที่ละเมิดมาตรฐานชุมชนของเขานั่นแหละครับถึงจะหายนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าการที่ท่านผู้ชมโพสต์คลิป Real ทุกๆวันเนี่ยถ้าท่านผู้ชมโพสต์เสร็จปุ๊บอย่างของผมผมโพสต์ผมโพสต์เนี่ยนะฮะอ่าสมมติผมโพสต์วันนี้ผมโพสต์อะไรมั่งล่ะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะนี่เข้าไปหน้าเฟซนะฮะ วันนี้ที่ผมโพสต์ก็จะมี ที่เป็นคลิปก็จะเป็นอันนี้เห็นไหมฮะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมหนึ่งจาก
นี่ ที่ผมโพสต์ วันนี้เพิ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผม
เพิ่งมีสองคลิปนะฮะเพิ่งมีสองคลิป โพสต์เสร็จปุ๊บก็จิ้มไปดูที่แดชบอร์ดครับท่านผู้ชม แล้วก็มาดู มาดูที่การสร้างรายได้ครับนี่การสร้างรายได้จิ้มเข้าไป อ่าเข้าไปดูที่โฆษณาในคลิป Real ครับ ไม่มีเครื่องหมายตกใจไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงแสดงว่าคลิปที่เราลงวันนี้สองคลิปสองโพสต์นั่นนะฮะ ไม่ผิดมาตรฐานชุมชนของเขานะครับเราก็กด back กลับไปนะฮะแล้วก็มาดูโฆษณาใน stream นี่นะฮะไม่มีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองสีแดงนะฮะก็แสดงว่าที่โพสต์ไปสองคลิปของวันนี้ไม่ผิดมาตรฐานชุมชนใดๆนะครับ ให้กดเครื่องหมาย back กลับเอ่อกลับไป แล้วก็ล่าสุดนะฮะให้กดที่คำว่าหน้าหลักนะฮะแล้วให้มาดูที่การแนะนำโปรไฟล์ นี่ครับมีแค่สามจุดสถานะโปรไฟล์ให้จิ้มเข้าไปครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเครื่องหมายตกใจสีแดง หรือว่าสีเหลือง เราเช็คแค่สามที่แบบนี้ทุกวันนะครับ หลังจากที่เราโพสต์คลิปเสร็จนะฮะ มันจะทำให้เราทราบได้ว่าเราโพสต์คลิปไปเนี่ยละเมิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook หรือเปล่า ถ้ามันไม่ละเมิด มันก็เปิดการสร้างรายได้ให้เราได้แบบเต็มอัตราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้ก็คร่าวๆผมก็อธิบายประมาณนี้นะครับ อาจจะพูดยาวไปนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ลองย้อนย้อนคลิปผมดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการลงคลิปทุกวันนะฮะ ไม่ให้ติดเหลืองไม่ให้ติดแดงนะฮะ วันนี้นะครับ ผมหนึ่งจากช่องหนึ่งพาไปดูนะครับ ก็ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านที่เห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ